ในนี้มันก็จะเป็นรายละเอียดของของสัญญาจ้างต่างๆ ของโครงการต่างๆ ก็จะอยู่ในแผน อันนี้จะต้องอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าพอบางทีเราเข้าไปทำเริ่มแรกอาจจะยังไม่มีผู้รับเหมาเลยนะครับ เราเข้าไปปุ๊บก็ยังไม่มีผู้รับเหมา เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดของของโครงการและสัญญาต่างๆ เหล่านี้ก็จะไม่มี เพราะฉะนั้นทุกทุกๆสามเดือนเมื่อเราได้มีการทบทวนนะครับ ทบทวนเรื่องเป้าหมายนะครับ ทบทวนเรื่องนโยบายโครงการแล้วเนี่ยข้อมูลอื่นๆเราก็ถึงแม้จะไม่ได้มีการปรับในส่วนนั้นนะครับ ก็ยังมีรายละเอียดที่เราต้องต้องทำเพิ่มอยู่ดีนะครับ เช่นรายละเอียดโครงการได้ผู้รับเหมามาเราก็ใส่ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไป นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโดยส่วนใหญ่แล้ว แผนมันจะถูกถูกอัปเดตทุกๆสามเดือนอยู่แล้วนะครับ มันคงต้องมีครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามแต่ว่าเราก็คงจะอัปเดตเฉพาะบางหมวดบางหมวดบางหมวดที่มีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเท่านั้นนะครับ อันนี้ ก็เป็นโครงสร้างบริหารทั่วไปนะครับ เราคงคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ ระหว่างเจ้าของนะครับ เราในฐานะ ซี เอ็ม นะครับผู้รับจ้างนะครับดีไซน์นะครับ แล้วก็อาจจะมีคนอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้ จะเป็น คิว เอส นะครับที่ที่เข้ามาเกี่ยวข้องสำหรับโครงการนะครับ ก็จะเพิ่มเข้ามาจากปกตินะครับ บางโครงการอาจจะไม่มี บางโครงการก็จะมี นะครับ นั้นพอมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องปุ๊บ มันก็เลยทำให้กระบวนการเราเปลี่ยนไปในบางเรื่องนะครับ ในนี้มันก็จะมีเรื่องของ อันนี้ขอบเขตหน้าที่รับผิดชอบผมผมผ่านไปนะครับ เป็นเป็นเรื่องที่ทุกคนก็ก็น่าจะทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าจะต้องปฏิบัติ อันนี้ก็จะเป็น คิว พี ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของของการจัดการประมูลงานก่อสร้างและเตรียมงานก่อสร้าง ซึ่ง พอมี คิว เอส มามาเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไป แต่สิ่งที่เราเดี๋ยวเราจะมารู้กันเนี่ยในเรื่องของการเตรียมงานกับการ จัดเตรียมสัญญาเนี่ยเราเราจะพูดถึงกรณีที่ที่เราทำเองทั้งหมดนะครับทำเองทั้งหมด อันนี้เป็นเฉพาะนะครับ ก็จะแตกต่างกันออกไป ก็ก็จะต้องทำมาเป็นออกมาเป็นเป็น flow chart เป็น procedure ในการปฏิบัติงาน นะเพราะพวกนี้ พี เอ็ม กับ พี ดี เขาจะมองไว้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วมีใครบ้างเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แล้วมีอะไรบ้างที่ ที่แตกต่างไปจาก procedure ปกติ เขาจะมาเขียนไว้ในนี้นะครับ ก็ไปอ่าน ไปไปช่วยกันดูนิดหนึ่งนะครับ จะได้ปฏิบัติได้ถูก หรือแม้แต่แบบฟอร์มใน คิว พี ที่เป็นเป็น Special นะครับ เขาก็จะ อ่าก็จะทำไว้ในนี้นะครับ ยกตัวอย่างนี้นะครับ เป็นคำสั่ง Site Instruction ของโครงการ อันนี้เป็นแบบฟอร์มเฉพาะ ซึ่งถ้าไปเปิดในในเล่มที่เป็นฟอร์มมาตรฐานของบริษัทก็จะไม่มี นะครับ ถ้าสังเกตง่ายๆตรงนี้มันจะเขียน เดี๋ยวผม ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ ตรงนี้เขาจะใช้คำว่าปกติถ้าเป็นแบบฟอร์มเราก็จะเห็นว่าเป็น เอฟ อาร์ เฉยๆนะครับ แล้วต่อด้วยรหัส เอ็ม จี ที อะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น S หรือ เอส เอฟ อาร์ ก็คือ Special Form นะครับ ก็ใช้สำหรับโครงการนั้นๆนะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าถ้า ถ้ามีโครงการที่ขึ้นเกิดขึ้นแล้วใช้ลักษณะนี้มากๆนะครับ ท้ายสุดแล้วไอ้ Special Form เนี่ยมันอาจจะถูกรวบรวม แล้วกลายเป็นกลายเป็นฟอร์มมาตรฐานก็ได้นะครับ อันนั้นมันคงเป็นเรื่องของการพัฒนาระบบคุณภาพที่เราต้องปรับปรุงขึ้นไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งต่างหาก ตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับ เมื่อ สาม เดือนเราทวนแล้วนะครับ ทวนแล้วแล้วเราต้องมีการปรับปรุงแผนคุณภาพโครงการนะครับ ปรับปรุงแล้วก็คือถามว่าคนแรกสุดที่อนุมัติแผนครั้งแรกเนี่ยคือใครก็คือ เอ็ม ดี ถูกไหมครับ เอ็ม ดี อนุมัติแผน ถ้าเรามีการปรับแผนเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ก็ต้องให้ เอ็ม ดี คนที่เคยอนุมัติไว้เดิมอนุมัตินะครับ นั้น ทุก สาม เดือนเมื่อเราได้มีการทบทวนมีการประเมินนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแผนคุณภาพแล้ว เราก็ต้องทำเรื่องขึ้นเสนอขออนุมัติด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างจดหมายนะครับ บันทึกที่เราส่งขึ้นไปเพื่อ เพื่อให้ เอ็ม ดี อนุมัตินะครับ อันนี้จะเป็นผู้จัดการโครงการส่ง นะครับ ส่งขึ้นไปเพื่อขออนุมัติเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการประเมินอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตารางนะครับ ว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ผลการประเมินนะครับ อันนี้เราไม่ได้มีแบบฟอร์มเฉพาะนะครับสำหรับเรื่องของการประเมินก็แล้วแต่นะครับ ว่าแต่ละโครงการจะเหมาะสมกับกับตารางแบบฟอร์มไหนนะครับ อันนี้จะไม่เหมือนกับที่ที่พูดไว้เมื่อเมื่อตอนต้น อันนี้เป็นรวมๆนะครับ ในส่วนของ การ มอบหมายผู้รับผิดชอบและทำแผนคุณภาพโครงการนะครับ รายละเอียดก็ลองไปอ่านดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เวลาปฏิบัติก็ก็ถ้าถ้าใครยังไม่คุ้นเคยก็ทำเวลาทำก็เข้าไปอ่านใน ดับเบิลยู ไอ หรือว่าเข้าไปอ่านใน คิว พี ที่มีอยู่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ทำตามนั้นนะครับ อันที่สองนะครับจะเป็นเรื่องของ คิว พี ที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารภายในองค์กรนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ การถ่ายทอดข้อมูลนะครับ ปัจจุบันเราก็มีการสื่อสารอยู่สอง สองอย่างนะครับ อันที่หนึ่งก็คือเป็นการสื่อสารในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ กับระบบบริหารคุณภาพนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของ การสื่อสารที่เกี่ยวข้องกับการการทำงานนะครับ ตอนนี้เราขาดอยู่สองสื่อนะครับ ก็คือ Technical Bulletin กับ คิว เอ News นะครับ ขั้นตอนของ คิว พี นี้นะครับ จริงแล้วก็เริ่มเริ่มด้วย เริ่มด้วยว่ามีข่าวสารทางด้านเทคนิคนะครับ อันนี้ผมพูดถึง Technical Bulletin นะครับ เป็นเรื่องของข่าวสารทางด้านเทคนิคซึ่ง เกี่ยวข้องกับการทำงานหรือระบบคุณภาพนะครับ ที่เราต้องการให้ทุกๆคนรู้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น พี พี เอ็ม อาร์ หรือว่า พี เอ็ม นะครับ เราในฐานะวิศวกรหรือว่าช่างเทคนิคก็ตามเนี่ยนะครับ ถ้าเราถ้าเราคิดว่าเราเรามีข่าวสารหรือว่าเรามี มีข้อมูลทางเทคนิคที่อยากจะแชร์ให้กับทุกๆคนได้ได้รับทราบไว้นะครับ เพื่อเป็นเป็นพื้นฐานหรือว่าเป็นความรู้ทางด้านเทคนิคนะครับ เราก็สามารถ ช่วยช่วยทำให้ พี เอ็ม ก็ได้นะครับ แล้วก็นำเสนอส่งให้ พี เอ็ม นะครับ แล้วก็ให้ พี เอ็ม เขาเขาดูสักนิดหนึ่งแล้วเพื่อส่งผ่านไปยังคนที่เกี่ยวข้องนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มต้นด้วย การ มีข่าวสารนะครับ จัดทำเป็น รูปร่างเนื้อหาขึ้นมานะครับ โดย เอส คิว เอ นี่จะเป็นเลขาระบบคุณภาพนะครับ ตอนนี้เข้าใจว่ายังเป็นคุณสุรีอยู่มั้ง ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนไปหรือยังนะครับ ก็ ทำเป็นรูปเล่มแบบฟอร์มขึ้นมา เป็น เป็น Technical Bulletin นะครับ แล้วก็แจกจ่ายให้กับ พี เอ็ม ทุกโครงการ ซึ่ง พี เอ็ม ทุกโครงการก็จะเวียน เวียนให้พนักงานทุกคนอ่านนะครับ เวียนให้ทุกคนอ่าน ก็คงจะได้รับบ้างไม่ได้รับบ้างในไซต์นะครับ ใครไม่ได้รับก็ ลองทวงทวงถาม เอส คิว เอ ดูนะครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ ของ Technical Bulletin ที่ทำกันนะครับ แล้วก็ส่งไปตามหน่วยงานนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการทำ Hot Work Permit นะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้จะเป็นช่องนี้จะเป็นช่องที่เมื่อเวียนไปตามไซต์แล้ว ก็คือที่ไซต์ก็รับทราบแล้วก็เซ็นรับทราบไว้ว่าได้อ่านแล้ว พวกนี้บางที external audit เขาก็ไปตรวจเขาก็จะดูว่ามีมาแล้วตกลงว่าคุณได้อ่านกันหรือเปล่า ในนี้มีกี่คน มีเจ็ดคน อ่านสามคน อีกสี่คนไม่ได้อ่านอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้รับข่าวสารแล้วก็อ่านอ่านกันสักนิดหนึ่งเป็นความรู้พื้นฐานนะครับ อันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับระบบคุณภาพนะครับ อันนี้จะมีการรวบรวมประจำทุกสองเดือนจัดพิมพ์ร่างนะครับ แล้วก็ส่งไปที่ไซต์เหมือนกันนะครับ ลักษณะจะเหมือนคล้ายๆกันเพียงแต่ว่ารูปแบบหรือว่าข้อมูลจะต่างกันไปเท่านั้นเอง นะครับ นี่ผมผ่านเพราะว่ามันคงไม่ไม่ได้มีอะไรมากก็คงเป็นเรื่องของสิ่งที่ที่เราจะได้รับรู้นะครับผ่านระบบนะครับ ถัดไปนะครับเป็นเรื่องของการสื่อสารกับลูกค้าและคำร้องเรียนจากลูกค้าอันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการหรือขั้นตอนนะครับในการติดต่อกับลูกค้านะครับทั้งในเรื่องของงานโครงการแล้วก็เรื่องของคำร้องเรียนนะครับอย่าลืมว่าเราไปทำงานอยู่ตรงนั้นนะครับอยู่กับเจ้าของนะครับก็ ก็ถ้าทำไม่ดีไม่ไม่ต้องตาต้องใจก็อาจจะถูกร้องเรียนได้เหมือนกันนะครับตอนนี้วิธีการสื่อสารถ้าเป็นในเรื่องของงานโครงการเราอันนี้ ก็จะเป็นเรื่องของการเอกสารทั่วไปนะครับที่เราจัดทำกันอยู่แล้วนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประชุมจดหมายงานเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการสื่อสารทั่วไปภายในโครงการนะครับที่ที่จะเน้นก็คือเรื่องของการสื่อสาร ในเรื่องของคำร้องเรียนกับลูกค้า นะครับ ปกติแล้วเนี่ยตอนเริ่มต้นโครงการเนี่ยเมื่อเริ่มโครงการแล้วเนี่ยเราจะมีหนังสือไปถึง ถึงเจ้าของโครงการนะครับก็คือโดยผู้จัดการระบบคุณภาพ ส่งไปที่ ลูกค้านะครับก็คือผู้ว่าจ้างนะครับซึ่ง เวลาเราส่งไปเราก็จะแจ้งช่องทางในการร้องเรียนไป นะครับว่าถ้าเขามีปัญหาต้องการจะร้องเรียนในเรื่องของการทำงานของเราเนี่ยสามารถร้องเรียน มาได้นะครับผ่านใครได้บ้างนะครับ ก็คงมีสามช่องนะครับ พี ดี เอ็ม อาร์ เอ็ม ดี นะครับ โดยเวลาเราส่งไปเนี่ยเราก็จะส่งแบบฟอร์มไปด้วยนะครับส่งแบบฟอร์มไปด้วยนะครับว่า เวลาร้องเรียนก็ถ้าจะส่งก็ก็มีแบบฟอร์มส่งกลับมานะครับเมื่อ ถ้าเกิดเหตุถ้าเกิดเหตุ ร้องเรียนมาถามว่าเรามีกระบวนการจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับ สิ่งที่ต้องทำอันแรกก็คือว่า พี ดี ได้รับคำร้องเรียนซึ่งอาจจะมาจาก เจ้าของผ่าน เอ็ม ดี มาผ่านมาที่ พี ดี Project Director นะครับก็มาดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคือ เป็นคำร้องเรียนเรื่องอะไรนะครับแล้วก็หาทางแนวทางในการแก้ไขปัญหา นะครับแล้วก็ ออกคา ก็เอารถไปสักคันหนึ่งนะครับคาคือ อ่า Corrective Action Request นะครับไม่ใช่รถเก๋ง เมื่อได้ออกคาแล้วก็พิจารณาความเหมาะสมของการดำเนินการแก้ไขนะครับ พี ดี เนี่ยจะต้อง กำหนดแนวทางในการแก้ไขแล้วก็เสนอให้กับ เอ็ม อาร์ คือผู้จัดการระบบคุณภาพดูนะครับว่าแนวทางในการแก้ไขนั้นเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไร นะครับเมื่อดูความเหมาะสมแล้ว อนุมัตินะครับก็ดำเนินการนะครับรายงานให้ลูกค้าทราบนะครับ แล้วก็รายงานลูกค้าทราบแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ทำการแก้ไข นะครับไปด้วยนะครับเมื่อส่งให้ลูกค้าแล้วเนี่ยลูกค้าก็อาจจะมี feedback กลับมานะครับ รายงานความเห็นของลูกค้าให้ เอ็ม อาร์ และ เอ็ม ดี ทราบหลังจากที่ได้ส่งไปแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้บางทีก็อาจจะตอบหรือไม่ตอบก็ได้นะครับ บางทีก็อาจจะไม่ได้มี feedback อะไรกลับมาจากลูกค้าอีกทีนึง แต่ยังไงก็ตามเราก็คงต้องดำเนินการกระบวนการในการแก้ไขนะครับ ปรับปรุงในส่วนของคำร้องเรียนนั้นนะครับ เมื่อได้แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ก็คงต้องปิดคานะครับ ปิดคานะครับ ก็เป็นอันจบกระบวนการนะครับ ในส่วนของคำร้องเรียนนะครับ บันทึกคุณภาพในส่วนของ เอ็ม เค ที ศูนย์สอง เรื่องคำร้องเรียนกับสื่อสารก็จะมีหก หก หกรายการนะครับ ส่งผ่านไป อันนี้พยายามดูหน่อยนะครับว่าที่ไซต์มีหรือเปล่า แต่ที่สำคัญที่สุดคือผม ผมอยากจะบอกทุกคนไว้ว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเราไม่เคยได้รับคำร้องเรียนจากลูกค้าเป็นทางการเลยนะครับ ก็อยากจะให้ช่วยทุกคนช่วยๆกันทำงานนะครับ แล้วก็รักษาคุณภาพของเราไว้ นี่เป็นตัวอย่างนะครับของหนังสือนะครับ จดหมายที่เราจะส่งไปให้กับเจ้าของงานเพื่อเป็นช่องทางนะครับสำหรับการร้องเรียนนะครับ เมื่อเริ่มต้นโครงการนะครับ เราก็จะบอกไปเลย ขอนำส่งแบบฟอร์มการร้องเรียนการให้บริการมาอย่างท่านเพื่อใช้เป็นเครื่องมือนะครับ ในการแจ้งคำร้องเรียน ในแง่การบริการของบริษัท อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแบบฟอร์มนะครับสำหรับคำร้องเรียนนะครับ ก็ร้องเรียนมานะครับว่าเรื่องอะไรอย่างไรนะครับ PPS นะครับ ก็ตามขั้นตอนนะครับ พี ดี นะครับ เอ็ม อาร์ ส่ง พี ดี นะครับ พี ดี ก็ส่งกลับขึ้นไป เอ็ม อาร์ ว่าจะแก้ไขอย่างไรนะครับ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วก็ปิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการนะครับที่เกี่ยวข้องกับการร้องเรียนนะครับของลูกค้านะครับ อันสุดท้ายแล้วนะครับ เรื่อง คิว พี พี อาร์ ศูนย์หนึ่ง ก็คือเรื่องของการจัดเตรียมประมูลงานก่อสร้างและเตรียมสัญญาก่อสร้างนะครับ ขั้นตอนนะครับ อันนี้คือขั้นตอนปกตินะครับสำหรับการทำงานของเราก็คือรับ พี ดี รับนโยบายจากเจ้าของโครงการมานะครับ แล้วก็มากำหนดนโยบายในการจัดการประกวดราคานะครับ พี เอ็ม รับนโยบายต่อจาก พี ดี นะครับ มาจัดทำแผนและขั้นตอนในการดำเนินการประกวดราคา ขั้นตอนต่อไปก็คือเสนอนะครับ วิธีการและวิธีการประกวดราคาพร้อมรายชื่อผู้รับเหมานะครับ เพื่อให้เจ้าของอนุมัตินะครับ เมื่อเจ้าของอนุมัติแล้วเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการจัดเตรียมรายละเอียดนะครับ จัดเตรียมเอกสารทั้งหมดที่ใช้ในการประกวดราคานะครับ ตรงนี้มีสามคนทำเองนะครับ Owner พี ดี พี เอ็ม นะครับ เมื่อ ทำเอกสารประกวดราคาแล้วนำเสนอขออนุมัติเมื่ออนุมัติแล้วถึงจะดำเนินการประกวดราคา นะครับตามขั้นตอนซึ่งท้ายสุดแล้วก็คงจะมีการเมื่อ ผู้เสนอราคาผู้รับเหมาได้เสนอเสนอมานะครับอาจจะหลายหลายรายก็ทำการวิเคราะห์ผลการประกวดราคาและเจรจาต่อรองท้ายสุดก็เซ็นสัญญาอันนี้ก็คือภาพขั้นตอนรวมๆนะครับของการดำเนินการเรื่องการประกวดราคา